อย่างเดียวนะครับมีโอกาสอื่นอีกมากมาย นะครับ เป็นเรื่องที่รัฐบาลเราก็ให้ความสนใจนะครับแต่ก็อีกนะครับ ก็วกไปเวียนมาจนกระทั่งเป็น ฝ่ายค้านที่ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับผมว่านะครับ เพราะก่อนอื่นผมจำไม่ผิดนะครับว่าผมฟังท่านชวนไม่ผิดหรอกครับเมื่อวันที่12กันยายน2566ท่านได้กล่าวไว้ว่าพรรคเพื่อไทยพัฒนาจังหวัดเฉพาะ จังหวัด ที่เลือกเขา จังหวัดอื่นไว้ทีหลัง ท่านพูดชัดเจน นะครับซึ่งผมเองผมก็ พิสูจน์ได้เห็นว่าผมเป็นนายกของคนทั้งประเทศไม่เคยแบ่งแยกพื้นที่ตามคะแนนเสียงที่ได้รับ นะครับการที่ผมลงไปพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หลายหนนะครับ ผมว่าเป็นเครื่องประจักษ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับผมว่า เรื่องมุกด้อยค่า พรรคที่อยู่คนละพรรคกับท่านเนี่ยเป็นมุกเดิมๆจริงๆแล้ว นะครับลองใช้มุกใหม่ดูบ้างเหอะ เมื่อทุกวันนี้ก็ นะครับสสเองก็ไหลไปอยู่พรรคอื่นคะแนนเสียงพรรคท่านเองก็น้อยลงไปเยอะๆทุกวัน นะครับลองอะไรใหม่ๆบ้างดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวหลังก็จะไม่เหลืออะไรพื้นที่ในสภาเลยนะครับน่าเสียดายเป็นพรรคที่มี อุดมการณ์มาโดยตลอดก็เป็นห่วงนะครับ ขอให้มันท้าทายหน่อยไม่ใช่เอามุกเดิมๆมาพูดกันตลอดเวลานะครับ ผมยืนยันนะครับผมเป็นนายกของคนไทยทั้งประเทศไม่เคยแบ่งแยกพื้นที่ตามคะแนนเสียงที่ได้รับ นะครับผมเชื่อว่าการกระทำของผมเนี่ยเป็นเครื่องประจักษ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับไม่เคยเลือกปฏิบัตินะครับแต่เกรงว่าท่านจะเลือกอธิบายหรือไม่อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของท่านแล้วกันนะครับ แต่ที่จำไม่ผิดอ่ะผมได้ยินท่านแสดงถึงความมั่นคงเพราะอธิบายแบบนี้มาตลอด20 ปีตั้งแต่สมัยอดีตนายกทักษิณละ นะครับว่าเราพูดถึงปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเรื่องความมั่นคงตลอดเวลานะครับ ผมก็อยากจะเปลี่ยนมุมมองใหม่บ้างเหมือนกันนะครับว่าภาค3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยแน่นอนครับเรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องสำคัญแต่เราพยายามมาแล้วหลายปีแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ work นะครับก็ลองเอาเรื่องของโอกาสมาเสริมบ้างแล้วกันนะครับเผื่อว่าถ้าเกิดมัน มั่งคั่งแล้วมันคงจะมั่นคงตามคงมาบ้างนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องอาหารเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องวัฒนธรรมอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ผมเชื่อว่าการที่ผมลงไป3จังหวัดในภาคใต้ไปค้างคืน2คืนนะครับ3วันเนี่ย ผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนนะครับหลายท่านก็ได้ติดตามไปแล้วแล้วเราก็ยังมีการทำการค้าขายเชิงพาณิชย์ยังไงต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะลงไปอีกลงไปดูแลนะครับผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพูดกันไปก็ยาวเปล่านะครับเสียเวลานะครับไม่เป็นไรหรอกครับมุมมองเราไม่เหมือนกันนะครับผมมุ่งไปทางการพัฒนามุ่งไปทางความมั่งคั่งแล้วก็ไม่เคยละเลยถึงความมั่นคงด้วยนะครับ ท่านสสฝ่ายค้านเองมองการแก้ไขปัญหาภาคใต้ ย้อนว่าต้องกลับไปแก้ไขอดีต นะครับแต่รัฐบาลนี้ เราเข้าใจอดีตครับ แต่เรามองไปในอนาคตครับ วิธีมองต่างกันอีกเหมือนกันนะครับผมก็เชื่อว่าท่านหวังดีแต่วันนี้เราเป็นรัฐบาลก็ขอลองวิธีใหม่ๆบ้าง นะครับเปิดใจให้กว้าง นะครับ แนวทางการพัฒนาคือเราทำให้ทุกคนเจริญไปด้วยกันกับโอกาสนะครับส่วนเรื่องคนที่ผิดเราก็ต้องเดินหน้าตามกระบวนการ ไม่ได้หยุดนะครับผมมั่นใจว่าภายใน4 ปีนี้ ประเทศเราจะเจริญมากกว่าที่รัฐบาลอื่นๆ เคยทำมาครับ ผมขอให้เชื่อมั่น ให้ความเชื่อมั่นต่อพี่น้องประชาชนว่า นายกคนนี้จะไปทุกพื้นที่ จะมองเห็นทุกภูมิภาค และจะทำงานทุกวันเพื่อคนไทยทุกคน ประชาชนเลือกนักการเมืองได้ แต่นักการเมืองเลือกประชาชนไม่ได้ครับ ทุกภารกิจของผม จะพิสูจน์คำพูดในวันนี้ครับเพื่อประชาชนทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับ